ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ ห้าร้อยสามสิบหก สำนักดาบพิรุณ ดูท่าทางสะใจนัก เงาร่างจอมมารน้อยปปถาที่เกิดการรวมตัวของพลังงานยิ้มยอก จะไม่ให้สะใจได้ยังไง หลัวเฟิงวางแก้วเหล้าลง หยิบรูปสลักเดรัจฉานเทพขึ้นมา ตามองไปยังอวกาศเวิ้งว้างเบื้องหน้า ห้วงอวกาศดูผ้าพายเต็มไปด้วยฝุ่นผง หมอกจางๆ และอุกกาบาต ได้มองห้วงอวกาศอันไร้ที่สิ้นสุด พลอยทำให้หลัวเฟิงรู้สึกฮึกเหิม ก้มหน้ามองรูปสลักในมือ จู่ๆก็รู้สึกถึงเหมือนรูปสลักเดรัจฉานเทพกลายเป็นสัตว์ประหลาดในโบราณกาลกำลังคำรามอยู่ ตัวสัตว์ประหลาดโบราณกาลตัวนี้เหมือนเป็นหลักวิถีพลังงานต้นตอโดยตัวมันเอง อสูรยักษ์เขาทองในเอกภพภายในตื่นเต้นจนเงยหน้ากู่ร้อง เสียงกู่ร้องก้องสะท้อนไปทั่วเอกภพภายใน มันก็คือที่พึ่งพาที่แข็งแกร่งที่สุด สองตาของหลัวเฟิงเป็นประกาย จับจ้องรูปสลักเดรัจฉานเทพ ได้รูปสลักเดรัจฉานเทพชิ้นนี้มา การเรียนรู้กรงเล็บฉีกฟ้าจะต้องบรรลุได้เร็วขึ้น นี่ก็ช่วยทำให้หนทางแห่งหลักวิถีพลังงานต้นตอของฉันรุดหน้าได้คล่องตัวขึ้น ฉันต้องการไปให้ถึงจุดสูงสุดยอดแห่งจักรวาล และมันก็คือบันไดช่วยพาไปสู่จุดนั้น ผลลัพธ์ที่ใหญ่หลวงที่สุดในพิภพธารโลหิตครั้งนี้ ก็คือรูปสลักเดรัจฉานเทพชิ้นนี้ หลัวเฟิงเกิดความคิดขึ้น หลัวเฟิงชุดดำ ร่างแยกเผ่ามารสังหาร ปรากฏขึ้นด้านข้าง หลัวเฟิงชุดดำ รับลูกสลับเดรัจฉานเทพไป แล้วหายลับกลับไปยังเอกภพภายใน ในเอกภพภายใน วู้ อสูรยักษ์เขาทองที่ร่างใหญ่โตราวกับเทือกเขาสีดำหมอบอยู่ตรงนั้น ยื่นอุ้งเท้าขวาที่สูงใหญ่กว่ายอดเขาหิมาลัยออกมา หลัวเฟิงชุดดำยื่นรูปสลักเดรัจฉานเทพวางบนอุ้มเท้าของมัน จากนั้นรูปสลักเดรัจฉานเทพหายลับไป เข้าไปอยู่ในแหวนมิติของอสูรยักษ์เขาทอง อสูรยักษ์เขาทองก็มีแหวนมิติของตนเอง ปรากฏการฝึกฝนวิชาเอกอุใต้ล่า ตัวมันเองได้ล้วงวัตถุดิบสำคัญเพื่อการดูดซับจากภายในแหวนมิติออกมาด้วยตนเอง แหวนมิติของมันถูกวางไว้ภายในร่องเกล็ดบริเวณอกของมัน อสูรยักษ์เขาทองทั่วๆไป เวลาเก็บของก็จะวางไว้บริเวณร่องเกล็ดด้านหน้าอก เพราะเกล็ดในบริเวณนั้นมีโครงสร้างที่เอื้อให้เก็บข้าวของได้ ห้องควบคุมภายในยานอวกาศเผ่าจักรกล หลัวเฟิงตายังมองอวกาศเบื้องหน้า ปากออกคำสั่ง ออกเดินทางไปยังเมืองมังหน้า เมืองมังหน้า ปปถาประหลาดใจจนอ้าปากกว้าง หลัวเฟิงหันไปมองเงาร่างของปปถา พยักหน้า ฉันเคยพาหนาเคอไปฝากไว้ที่นั่น ตอนนี้ผ่านไปแปดสิบปีแล้ว ไม่รู้ว่าหนาเคอเป็นยังไงบ้าง ตอนนั้นฉันได้มอบของวิเศษไว้ให้บางส่วน ของวิเศษอาจจะทำให้คนเกิดกิเลสได้ ก่อนที่จะจากไป แวบไปดูสักหน่อย อย่างไรเสียทางไปวังฟ้าคาร์ดก็ต้องผ่านทางนั้นอยู่ดี ก่อนหลัวเฟิงจะเดินทางกลับ ก็ต้องแวะวังฟ้าคาร์ดก่อน ในเมื่อเป็นทางเดียวกัน แวะไปหาหนาเคอน้อยเสียหน่อย ก็เป็นเรื่องปกติวิสัย ซุ่ม ยานอวกาศเผ่าจักรกลเร่งความเร็ว กลายเป็นลำแสงเลือนลางในอวกาศอย่างรวดเร็ว ซากแดนเทพโบราณ รอบๆโพรงยักษ์ที่เกิดกระสุนปืนใหญ่ทะลวงดวงดาว ป๋าซีในชุดเสื้อคลุมสีโลหิต อาสูรกระทิงเถื่อนที่สูงใหญ่ราวกับเนินเขาน้อยๆ อีกทั้งหน่วยองครักษ์เทพโลหิตเก้าสิบกว่าคน ต่างก็อยู่รอบขอบโพรงใหญ่แห่งนี้ คม คึม ท้องฟ้าสั่นสะเทือน ป๋าซี อสูรกระทิงเถื่อน และเหล่าองครักษ์เทพโลหิต ต่างก็เงยหน้ามอง เห็นเงาร่างสายหนึ่งปรากฏขึ้นกลางอากาศ เป็นผู้เฒ่าร่างกำยำ ที่ใส่ชุดเกราะสีเทา ราวกับหินผา เส้นผมของเขาชี้ชูชัน ขณะที่ดวงตาของเขากระพริบ ดูราวกับมีสายฟ้ามากมายปรากฏ ดวงตาของเขาก็คือแหล่งกำเนิดสายฟ้านี่เอง คารวะท่านอมตะชน ป๋าซีแสดงความเคารพ ท่านเทพ องครักษ์เทพโลหิตทุกคน พากันคุกเข่าลงข้างเดียว อย่างพร้อมเพรียง แม้แต่อสูรกระทิงเถื่อน ก็ก้มศีรษะของมันลง ผู้เฒ่าที่ดูราวกับหินผาผู้นี้ ทอดสายตามองไปยังโพรงยักษ์ เส้นผ่าศูนย์กลางหลายหมื่นกิโลเมตร ตุ่ม ตุ่ม ดวงตาของเขาคล้ายดวงอาทิตย์ ยิงเสาแสงออกมาสองสาย ทะลุเข้าไปในโพรงยักษ์ คล้ายกับต้องการสำรวจให้ทั่วโพรงยักษ์ ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายสังหารสีแดงจางๆ โพรงนี้ ท่านอมตะชน ป๋าซีเอ่ยปาก ในผู้คนกลุ่มนี้ มีแต่เขาเท่านั้นที่มีรากฐานใกล้เคียงกับอมตะชนผู้นี้ แต่ในแง่ของศักยภาพ อมตะชนจากตำหนักเทพผู้นี้ย่อมต้องร้ายกาจกว่า โพรงลึกแห่งนี้ ผู้เฒ่าร่างราวหินผา พูดเสียงกังวานแผดต่ำ ไม่มีพลังหลักวิถีพลังงานต้นตอแม้แต่น้อย การจู่โจมที่ก่อเกิดโพรงลึกนี้ต้องไม่ใช่ฝีมือของอมตะชน แต่ในแง่อานุภาพแล้ว มันเทียบได้กับการจู่โจมสุดกำลังของเทพอมตะชน คงต้องเป็นอาวุธล้ำสมัยอันสูงค่าของชนเผ่านอกพิภพถึงจะทำแบบนี้ได้ ดูท่าจะเป็นชนเผ่านอกพิภพจริงๆ ป๋าซีพยักหน้า เรื่องนี้หนักหนาสาหัสมาก ผู้เฒ่าชุดเกราะสีเทาคิ้วขมวดแน่น พูดเสียงเข้ม เนื่องจากโพรงลึกแห่งนี้ ตำหนักเทพอมตะได้มีการประชุมผู้บริหารระดับสูง เทียบกับข้อมูลที่เก็บรวบรวมได้ ตั้งแต่สงครามโบราณกาลอันน่ากลัวครั้งนั้น ต่อให้เป็นอาวุธที่อำนาจจู่โจม เทียบเท่าอมตะชนของชนเผ่านอกพิภพเอง ก็ยังไม่น่าเป็นไปได้ จริงอย่างว่าชนเผ่ามนุษย์ในจักรวาลมีเทคโนโลยีก้าวล้ำก็จริง แต่อาวุธเทคโนโลยีที่คุกคามอมตะชนได้ อาจต้องสิ้นเปลืองทรัพยากรมากมาย ถึงจะสร้างขึ้น แต่ทำแบบนั้นมันไม่คุ้มค่า ผู้ที่มีเทคโนโลยีพัฒนาถึงขีดสูงสุดจริงๆ ก็มีแต่ชนเผ่าจักรกลเท่านั้น หลายปีมานี้ ชนเผ่านอกพิภพมักจะมีคนมาเยือนพื้นแผ่นดินทานโลหิตผิดบ่อยครั้ง ผู้เฒ่าชุดเกราะสีเทาขมวดคิ้ว พวกเราถ้าจับกลุ่มได้ก็จับ ฆ่าได้ก็ฆ่า แต่เรื่องพวกนี้ยังเป็นเรื่องเล็ก แต่ครั้งนี้อาวุธไฮเทคที่ร้ายกาจขนาดนี้ เกรงว่าคนจากชนเผ่านอกพิภพที่แทรกซึมเข้ามาในพื้นแผ่นดินทานโลหิต คนนี้มีฐานะสูงส่งมาก อืม ป๋าซีพยักหน้า และประเมินจากพื้นที่สุดท้ายที่สัญญาณของยานอวกาศที่อวีเคอร์กับคูหยานโดยสารมาขาดหายไป ก็น่าประสบภัยอยู่บริเวณนี้ ผู้เฒ่าชุดเกราะสีเทาว่าเห็นชัดว่าศัตรูใช้อาวุธเทคโนโลยีในระยะไกลทำลายยานอวกาศลำหนึ่งโดยตรง พร้อมกับสังหารอวีเคอร์กับคูหยาน การจู่โจมของอาวุธเทคโนโลยีชั้นสูงระดับนี้ พวกเขาทั้งสองไม่อาจต้านทานได้ ต่อให้เป็นฝาซี เธอโดนเข้าเอง โอกาสรอดก็มีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ป๋าซีร่างสั่นสะเทือน อาวุธเทคโนโลยีร้ายกาจได้ถึงขนาดนี้เชียวหรือ ระวังตัวกันหน่อย ผู้เฒ่าชุดเกราะสีเทากล่าว เธอเป็นถึงสุดยอดอัจฉริยะรอบล้านล้านปี ถึงมีสักคนหนึ่งในพื้นแผ่นดินทานโลหิตเรา ถ้าถูกอาวุธเทคโนโลยีสังหารมันไม่คุ้ม ป๋าซีพยักหน้า จากนั้นกัดฟันถามด้วยความอัดอั้น หรือพวกเราจะต้องอดทนแบบนี้ตลอดไป ไม่ตอบโต้ ตอบโต้ เอาอะไรไปตอบโต้ ผู้เฒ่าชุดเกราะสีเทา จ้องหน้าป๋าซี ตนเองกลับแอบถอนหายใจ คนที่ไม่เคยผ่านสงครามแสนอนาถเมื่อครั้งโบราณกาลด้วยตนเองนั้น คงไม่อาจจินตนาการออกว่าชนเผ่านอกพิภพมันแข็งแกร่งขนาดไหน การที่ตำหนักเทพอมตะยังสามารถรักษาอำนาจปกครองไว้ได้ มันเกิดขึ้นจากหลากหลายปัจจัย ส่วนตัวเขาก็คือผู้รอดชีวิตจากศึกครั้งนั้น เวลานั้นเขายังเป็นแค่เจ้าแคว้น ยังไม่ได้รวมศึกอย่างแท้จริง ไม่อย่างนั้นคงตายไปแล้ว แต่สำหรับสงครามยุคโบราณครั้งนั้น เขาก็ได้รู้สายสนกลในมาไม่น้อย ศักยภาพที่เราสะสมกันมาในพื้นแผ่นดินทานโลหิตยังห่างไกลนัก ผู้เฒ่าชุดเกราะสีเทาปาม ตอนนี้อย่าเพิ่งคิดเรื่องตอบโต้เลย เธอฝึกฝนให้ดี ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับกำลังความสามารถ เรื่องราวในครั้งนี้ เธอเองก็อย่าได้สอดมือ ชนเผ่านอกพิภพนานๆจะส่งบุคคลสำคัญมาสักคน ตำหนักเทพเราครั้งนี้ก็ไม่อาจประมาท หากว่าจับตัวได้เราคงได้รู้ความลับมากขึ้นจากคนผู้นั้น ห้วงหลายๆปีที่ผ่านมา ตำหนักเทพอมตะเคยจับตัวอัจฉริยะในห้วงจักรวาลมาจำนวนหนึ่ง ป๋าซีพยักหน้าเล็กน้อย เฝ้า ผู้เฒ่าชุดเทากลายสภาพเป็นสายฟ้า แวบเดียวก็หายลับไปในที่สุดขอบฟ้า ในขณะเทพอมตะความเร็วของผู้เฒ่ายังเหนือกว่ายานอวกาศบางลำที่ตำหนักเทพอมตะสร้างขึ้น ใต้เท้าสองหัวหน้าของหน่วยองครักษ์เทพโลหิตรีบเดินเข้ามาหากับคำพูดของผู้เฒ่าอมตะเมื่อครู่คนอื่นๆไม่ได้ยิน ฉันสั่งให้พวกนายส่งข้อมูลไปยังเจ้าผู้ครองแคว้นภพต่างๆให้ช่วยตรวจสอบข้อมูลของ เก้าสิบเจ็ด ส่งไปแล้วหรือยัง ป๋าซีมองหน้าหัวหน้าหน่วยทั้งสอง ใต้เท้าหมายเลขหนึ่งตอบอย่างนอบน้อม ส่งข้อมูลไปแล้ว แต่ว่าใต้เท้า หรือพวกเราจะไม่ตรวจสอบเองก่อนหรือ ผมสงสัยว่า เก้าสิบเจ็ด น่าจะยังคงอยู่แถวนี้ ไม่มีเวลาตรวจสอบ ป๋าซีส่ายหน้า สีหน้าเย็นชา ในเมื่อมันทรยศฉัน ในพื้นแผ่นดินทานโลหิตนี้ มันจะไม่มีที่ยืน วันที่มีระเบิดจนมีโพรงใหญ่เกิดขึ้นเมื่อเดือนก่อน องครักษ์เทพโลหิตหมายเลข เก้าสิบเจ็ด ถือโอกาสหลบหนี ทำให้เทพโลหิตป๋าซีพิโรธอย่างยิ่ง เขาให้ความสำคัญกับ เก้าสิบเจ็ด มาก นึกไม่ถึงว่าจะถูกทรยศ แน่นอน ป๋าซีนึกไม่ถึงหรอกว่าหมายเลข เก้าสิบเจ็ด ไม่จำเป็นต้องมีที่ยืนบนพื้นแผ่นดินทานโลหิตเลย เพราะพื้นที่ยืนที่แท้จริงของ เก้าสิบเจ็ด คือจักรวาลอันเวิ้งว้างไพศาลต่างหาก ยานอวกาศเผ่าจักรกลที่อำพรางเป็นหินอุกกาบาตเดินทางไปในอวกาศราวสองเดือนเศษ ในที่สุดก็ไปถึงอวกาศเหนือเมืองมังน่านายท่านมาถึงเมืองมังน่าแล้ว เอ ไอ ของยานอวกาศเผ่าจักรกลบอก หลัวเฟิงที่นั่งขัดสมาธิอยู่ในห้องควบคุม ลืมตาขึ้นจากการค้นคว้า ศึกษาความแยบยลของหลักวิถีพลังงานต้นตอแห่งจักรวาล เผยรอยยิ้ม เจ้าหนาเคอร์หวังว่าเธอยังมีชีวิตอยู่นะ ในขณะที่ร่างหลักโดยสารยานอวกาศเผ่าจักรกล เขาก็ปล่อยร่างแยกเผ่ามารสังหารออกมาสู่ห้วงอวกาศ ฟิว หลัวเฟิงในชุดดำยืนอยู่บนถนนภายในเมืองมังน่าที่มีความเจริญรุ่งเรือง รถลาวิ่งกันขวักไขว่ สองเดือนก่อนได้ยิงถล่มยานอวกาศ ชิงรูปสลักเดรัจฉานเทพ น่าจะสร้างผลกระทบไม่น้อย เพื่อความปลอดภัยเป็นหลักให้ร่างหลักรักษาแกนผลึกชีวิตอยู่ในอวกาศ แบบนี้ถือว่าปลอดภัยที่สุดแล้ว หลัวเฟิงในชุดดำจิตใจเบิกบาน ต่อให้เจอเหตุสุดวิสัย จนร่างแยกเผ่ามารสังหารดับศูนย์ ก็แค่สิ้นเปลืองพลังงานหน่อย แล้วก็ก่อเกิดเป็นร่างแยกเผ่ามารสังหารขึ้นมาใหม่ เมื่อแกนผลึกชีวิตปลอดภัยดี ร่างแยกทั้งสามก็คือร่างอมตะ แกนผลึกชีวิตก็คือแกนกลางแห่งชีวิตที่แท้จริงของหลัวเฟิง สำนักดาบพิรุณอยู่ข้างหน้านี้แล้ว หลัวเฟิงยังอยู่บนถนน ซึ่งคนพลุกพล่าน มือยังถือของกินเล่นจากร้านค้าข้างทาง เดินไปกินไป ตอนนั้นฉันได้กำชับหนาเคอไว้ว่า ถ้ายังไม่ถึงระดับเหนือเมฆหรือจักรวาล ห้ามออกไปจากเขตเมืองมังหน้า เขาน่าจะเชื่อฟัง ครู่ต่อมา หลัวเฟิงยืนอยู่บนถนน มองสิ่งก่อสร้างโออาหลังหนึ่งเบื้องหน้า อาคารหลังนี้มีป้ายแขวนอยู่ นี่คือบ้านของสกุลหนี อย่ามายืนเกะกะขวางทาง หลีกไปซะ เจ้าเด็กเสื้อดำ ไสหัวไปข้างๆเลย ยามสองคนหน้าประตูตวาดใส่ หลัวเฟิงมีสีหน้าหงุดหงิด จ้องหน้ายามสองคน บึ้ม ยามทั้งสองรู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมหายไป เบื้องหน้ามีแต่เด็กหนุ่มเสื้อดำคนนี้คนเดียว แรงกดดันและสภาพจากชายหนุ่มเสื้อดำผู้นี้ทำให้พวกเขาแทบจะหมดสติ ฉันถามพวกเธอ สำนักดาบพิรุณอยู่ไหน หลัวเฟิงชุดดำถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา สำนักดาบพิรุณ สำนักดาบพิรุณถูกล้างสำนักไปนานแล้ว ยามทั้งสองต่างตอบด้วยความตระหนก ตอนนี้ผู้คนบนท้องถนนเดินไปมามากมาย เห็นแค่ยามสองคนคุยกับเด็กหนุ่มชุดดำ แต่ไม่ได้ยินว่าพวกเขาคุยเรื่องอะไรกัน หลัวเฟิงรูม่านตาหดเล็กลง เล่าเรื่องของสำนักดาบพิรุณมาให้ฟังอย่างละเอียด ครับ ครับ พวกเราจะเล่า ยามสองคนรีบเล่าเรื่องราวแต่ต้นอย่างละเอียด เกี่ยวกับเรื่องของการล้างสำนักดาบพิรุณ แต่ต่อมายังมีเรื่องของคนที่ล้างแค้นให้กับสำนัก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ ห้าร้อยสามสิบหก ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ เพิ่มเติม ตอนนี้ทางช่องมีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสมัครสมาชิก เพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ